สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูหนิงนะคะจะมาทบทวนแล้วก็บอกเทคนิคนะคะในการจำเรื่องอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์นั่นเองนะคะ อักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์ประกอบด้วยหมู่ที่1คืออักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวนะคะ หมู่ที่2คืออักษรสูง อักษรสูงนะคะมีทั้งหมด11ตัวค่ะ และสุดท้ายคืออักษรต่ำค่ะ อักษรต่ำนะคะมีทั้งหมด 24 ตัวค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ คุณครูหนิงจะนำเสนอแค่อักษรกลางก่อนนะคะ ว่าอักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวมีตัวอะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ค่ะ อักษรกลางนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวเทคนิคการจำง่ายๆก็คือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งไก่คืออะไรคะ ไก่ก็คือพยัญชนะตัวกอไก่นั่นเองค่ะ จิกจิกก็คือตัวจอจาน เด็กเด็กก็คือตัวดอเด็กนั่นเองค่ะ ตายนะคะ ตายก็คือตัวตอเต่านะคะ บนบนก็คือตัวบอใบไม้นะคะ ปากคำว่าปากก็คือตัวปอปลา และสุดท้ายคำว่าโอ่งก็คือตัวออ่างนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับอักษรกลางนะคะ ฝากเด็กๆกลับไปทบทวน ฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้คล่องนะคะ และก็ขอให้เด็กๆนะคะ มีความสุขในการเรียนโควิดอยู่ที่บ้านนะคะ
ในช่วงสถานการณ์
และก็ ขอให้ปลอดภัยนะคะจาก โควิด 2019 นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ